ครับสวัสดีครับTankโปลิสนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับมา วันนี้ เช้าแห่งวันการทำงานวันสดใสนะครับนี่ออเดอร์ ออนไลน์นะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ มาดูรายละเอียดวันนี้นะครับจะมีกางเกงสนวนะครับกางเกงตำรวจ นะครับที่สั่งกันเข้ามารายการพวกนี้ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้จะเป็นรายการส่งสินค้าออนไลน์นะครับนี่ จะมีหมวกสายตรวจนะครับ หมวกสายตรวจ เสื้อหนาว นะครับ เสื้อหนาวก็ยังสั่งกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ครับเสื้อหนาวไหมพรม กล่องปืนสว่านนะครับนี่ กล่องปืนสว่านนะครับ วันนี้สั่งมา2กล่อง แล้วก็เครื่องหมายตะกล้องมา พิทักษ์สันติแบบแม่เหล็กนะครับยางรัดท็อปหนอน นี่ ขันชีพกรมนนะครับ เข็ม นี่เห็นไหม โอเค ก็มีหมวกแจ๊บเข็มบรรเทาเข็มบรรเทานะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ เข็มบรรเทาเข็มขัด ซองวิทยุสื่อสารนะครับแล้วก็หมวกอป ไหมพรมวันนี้สั่งมา2ตัวเลยนะครับ นี่ครับ2ตัว ก็จะมีรองเท้าจังเกิล ทบนะครับปังปังกวนพ่ออีกแล้ว ให้ยืนทำงานตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่ ให้ยืนทำงานไม่ได้แล้วมันกวนเกาะแข้งเกาะขาตลอดเลยนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีนะปังปังเนี่ยดูมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับปังปังครับ ปังปังนะครับ ปังปังนะครับ <laughs> รักมากรักมากมายมาดูกันข้างหน้าต่อนะครับ ข้างหน้าจะเป็นยางรัดท็อปรองเท้าโบกี้วันนะครับ แต่วันนี้ที่จะมารีวิวนะครับจะเป็นตัวเป้นะครับ เป้แม่ลูกนะครับขนาด50ลิตรนะครับ นี่ครับ นี่ ขนาด50ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู รายละเอียดของตัวสินค้านะครับว่า ลูกค้าสั่งมาจากหน้าเพจ Facebook นะครับ ไปอย่างกวนก่อน เดี๋ยวพามาดูเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะนี้ให้ดูก่อน นี่นะครับตัวนี้นะครับ เป้แม่ลูกนะครับ ตัวนี้ผ้าหนานะครับผ้าพันดีนะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าด้านหน้ากระเป๋าก้ามปูนะครับ กระเป๋าข้าง นะครับ แล้วบ่านวมนะครับรองนวม บ่ามีเบลด้วยนะครับมีเบลคาดเอวด้วย นี่เดี๋ยวเอาตัวอย่างแบบ ที่โชว์ที่ร้านให้ดูนะครับ โกหยิบไว้หน่อย โอ้ยจะขึ้นไหนได้เลย เอานอนนี่เอา นอนนี่ อ่ะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเป้ที่แต่งแล้วนะครับ แต่งแล้ว รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสายโมเล่นะครับนี่ โมเล่นะครับไว้ร้อย อุปกรณ์เพิ่มนะครับนี่สอดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ มีทั้งด้านหน้า และด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้าง ผ้าหนามากนะครับในร้านค้าออนไลน์ บางร้านนะครับขายถูก พี่ๆน้องๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณภาพเนื้อผ้านะ เนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าหนานะครับของผมขายอยู่ที่950 บาทนะครับ950 บาท คุ้มนะครับได้ทั้งกระเป๋าหน้า และกระเป๋าข้างนะครับกระเป๋าหน้าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าหน้าก้ามปูนะครับ ก้ามปูจะถอดได้ ผมถอดให้ดูเลยเนาะ เราเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมโอ้ หรือยังเนาะ เดี๋ยวนี้แรงไม่ค่อยมีนะครับแกะ นี่แกะมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ตัวใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหน้า นะครับ นี่เป็นประมาณนี้เดี๋ยววางข้างล่างก่อน นี่ <coughs> กระเป๋าก้ามปู ที่มาพร้อมกับสายให้นะครับนี่สาย นะครับ ซื้อใบเดียวได้ทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่สายให้ เราก็ประกอบเลยนะครับ สะพายเฉียง คาดอกคาดเอว ได้ทั้งสองแบบนะครับ ครับ ผมบอกคำเดียวครับผ้าหนามากกันน้ำด้วยนะครับตัวนี้ กันน้ำด้วยนะครับ เจ็บนิ้วอ่ะ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวปรับให้ดู ค่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ เห็นไหม นี่ก็ใส่ไป ด้านข้าง นี่ครับ ซิปใหญ่มาก ครับ ลำโพงด้านใน ดูด้านใน นี่ด้านใน เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นหรอ เดี๋ยวถอดไป อ่ะดูด้านในครับ นี่ ด้านในเป๋า เยอะมาก บอกคำเดียวซื้อใบเดียวครับ คุ้ม คุ้มมาก นี่มีที่เสียบบัตรด้วยนะนี่ นี่เสียบบัตรใส่บัตร นี่ด้านหน้าเห็นไหม โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ นี่ ดูงาน ครับนี่อันนี้คาดเดี๋ยวผมจะคาดให้ดูเลยดีกว่า สะพายดู อันนี้ไม่ประกอบเลยนะครับไม่ประกอบแล้ว โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวออกไปข้างหน้าดูดีกว่า อ่ะมา นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ
ข้างถอดได้
นะครับ ข้างนี้ถอดได้นะครับมีกระเป๋าข้างถอดได้นะครับ นี่นะครับสามารถถอดได้นะครับ นะครับ นี่เบล คาดเอว นี่ครับล็อกได้ นะครับ หน้าอก
น้องรอดอปี3ใช้ได้ไหมคะ
นะครับ รอปี3ใช้ได้นะครับใช้ได้ ปี3ปี4ใช้ได้ครับโหลดครั้งเดียวจบนะครับนี่
ไม่กี่ลิตร
ครับตัวนี้50ลิตรนะครับ ตัวนี้50ลิตรนะครับนี่ นะครับ50ลิตร45ลิตรสบายๆนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะจัดส่งให้ ลูกค้านะครับ 1,000 บาท 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับนี่ไม่แพงนะครับ งานพรีเมียมงานคุณภาพงานเกรดดีนะครับ หนามาก หนักนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวแกะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ให้ดูด้านใน ให้ดูด้านในนะครับ ให้ดูด้านในมันเป็นยังไงครับ นะครับ มา นี่ครับเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยประมาณนี้นะครับนี่ เนาะ คร่าวๆ โอเค นะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร มากมายนะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเป็น EP ที่ 2สำหรับปีนี้นะครับ นะฝากคลิปนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้Tank Police ด้วยครับแล้วก็ฝากช่อง PP Family ด้วยครับยังลงเหมือนเดิมครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับจะเป็นสินค้าชิ้นไหนติดตามครับ bye.